ศีลเมื่อเราทำขาดแล้ว เราก็ต่อศีลด้วยตัวของเราเองก็ได้ เราทำผิดศีล ศีลขาดตอนไหนเราต่อตอนนั้นได้เลย แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีเวลาตอนก่อนนอนก็ได้ ตอนนอนแล้วก็ต้องไหว้พระใช่ไหม ก็อรหังสัมมาสัมพุทโธภควาอย่างน้อยก็พอบูชาพระเสร็จปุ๊บเราก็ สำรวจศีลว่าศีลเราขาดไหม ศีลจะขาดหรือไม่ขาดอยู่ที่เจตนา อย่าง อย่างงั้นอย่างเรากวาด กวาด ใบไม้ในวัดเนี่ย เรากวาดกวาดไปบางครั้งไปโดนมดตาย โดยที่เราไม่ได้มีเจตนาเรากวาดเพื่อทำความสะอาดเราก็ไม่ได้เห็นมัน อย่างเงี้ยถ้าเกิดกวาดแล้วมันตายศีลไม่ขาดแต่ถ้าเกิดว่าเราเห็นเห็นแล้วเราก็ไปเดินเหยียบมันให้มันตายเนี่ยคือศีล ขาด นั่นก็ศีลที่บอกว่าศีลแปลว่าเจตนา ต้องมีเจตนาทำแล้วก็ทำสำเร็จมันถึงจะขาดแต่ถ้าเราไม่ได้มีเจตนา อันนี้ไม่ขาดแต่ว่ามันจะอาจจะบกพร่อง อ่าแต่ว่ามันก็เป็นกรรมด้วยเหมือนกันนะ ถึงถึงจะไม่ขาดมันก็เป็นกรรมเพราะว่า ก็คืองั้นเราต้องระมัดระวังนะมีความ เรียกว่าอินทรีย์สังวรนะสำหรับผู้ปฏิบัติ